ออกถนนนั่นแหละ
โอ้กลัวแต่มันจะขึ้นถนน
ครับ
50 ไร่ โอ้ยแรกๆใครเนาะแนะนำให้เลี้ยงนี่ลุง
ดูใน YouTube
ดูใน YouTube ตามไปเบิ่งกันหน่อยนี่โอ้โห
นี่แหละ ตามไปเบิ่งนี่แหละ
เนี่ยดู
นี่พ่อพันธุ์
โอ้ โอ
เพิ่ง้ได้10 เดือน
อู้ตัวใหญ่
โอ้รอ มาจากไหนครับลุงเนี่ยพ่อพันธุ์เนี่ย
ผมไปเอามาจากโชคโชกุนไออุบล
โอ้โชคโชกุนอุบล
ครับ
เดี๋ยวชมก่อนชมก่อน10 เดือนนะครับลุงเนี่ย
ครับ
แกะไม่ที
เมื่อ อาทิตย์ที่แล้วปล่อยลงไม่รู้ไปกินอะไร
เป็นยังไง
ทอง
ท้องเสียแล้ว
ร่วง
ท้องร่วงท้องเสียโอ
ทองเสียครับ
ลูก้ยางนี่แหละมั้ง
เนี่ยไอตัวเล็กตัวน้อยพวกนี้เกิดที่นี่หมดเลย
ไม่มียานะ
อืม
ฮะลุง
ฮะ
ไอพวกนี้เกิดที่นี่หมดเลยตัวเล็กตัวน้อยเนี่ยแล้วทำคลอดยังไงเองเป็นไง
ครับ โอ้โหมือ
มือระดับนี้นะ
ระดับนี้แหละแต่ก่อนเลี้ยงหมูแม่พันธุ์20 กว่าแม่
ครับ
เนี่ยคอกหมูนั่นเนี่ยแต่ก่อน
โอ้ลุงมายืนปรับจากคอกหมูเป็นคอกแพะเนี่ย ทำคอกไม้ไผ่
ครับ
ตัวเล็กตัวน้อย ใกล้จะมีตัวขายบ้างหรือเรื่องได้ขายบ้างหรือยังตั้งแต่เลี้ยงมาเนี่ยยัง
ยัง
โอ้
ไม่ขายคือช่วงนี้ จะเก็บก่อน
เก็บไว้ก่อน
ครับมีตัวผู้อยู่2 ตัวนั่นถ้าขายก็ขายตัวผู้ 2 ตัวตัวเล็กๆ
ครับ โอ้ได้ ถ้าพี่น้องเกษตรกรเราที่ชมทางบ้านนะเขตบริเวณใกล้เคียงของอำเภอปากา
ปลาปาก
ปาปาก
ครับ
อำเภอปาปากจังหวัด
นครพนม
นครพนมเดี๋ยวให้เบอร์โทรลุงไว้นะครับผมโทรหามาชมได้เลยมาดูตัวอย่างได้เลย เลี้ยงในสวนยางพาราสบายๆเลย โอ้ยขยายไปยันนู่นแสดงว่าต้องเป่าอีกหลายตัวแน่นอนเนี่ย
ครับ คิดว่าเนี่ยผมตั้งเสาไว้นี่ไง จะให้ตอนแรกว่าจะให้เขามาทำ
ครับ
พอดี เราก็ต้องการแพะก่อนก็เลยหยุดได้ก่อนแพะก่อน
เอาแพะก่อน <laughs> แพะมันตัวทำเงินก่อน
<laughs> ครับเอาแพะก่อน
ครับโอ้โหนี่หลากหลายสายพันธุ์และแรกๆสายพันธุ์พวกนี้มาจากไหนลุงไปได้มาจากไหนมั่ง
ผมไปเอามาจาก ภูรี่ฟาร์ม
อ๋อ
ภูรี่ฟาร์มอยู่ไอ อำนาจเจริญ
โอ้ไปไกลเหมือนกันเนาะเอามามันเลี้ยงดีไหมมันปรับสภาพง่ายไหม
โอ้เขาเลี้ยง เขาเอามาเขาเลี้ยงน่ะ เขาเอามาต่ออีกทีหนึ่งมันก็เลย
อ๋อ มันก็เลย
ตายไปแม่หนึ่งกับสองลูก2 ตัว
ตายมาถึงลุงตาย
มาถึงผม แม่นั้นมาอยู่ได้3 วัน
มันกินอะไรตาย หรือมันป่วยมาจากที่อื่น
มันจะเป็นมาจากที่อื่นก็ไม่รู้เพราะว่าช่วงเขาเอามาเขาก็
ครับครับ
เอาลงลงเขาก็กลับเลย
อ๋อ แล้วอย่างนี้ตั้งแต่เลี้ยงมาเนี่ยฉีดยาลุงทำเองเป็นไหมหรือปศุสัตว์มาทำให้
ผมทำเองปศุสัตว์ยังไม่มาใกล้เลย
โอ้ดีจังเลยทำเองเป็นหมดเลย
ครับ
อย่างนี้หายห่วง
เพราะผมเลี้ยงหมูไงแต่ก่อน
ครับโอ้ มืออาชีพแล้วตัวอย่างเงี้ย
ครับ
เนี่ยตัวเล็กตัวน้อยออกล่ำๆทั้งนั้นเลยนะ นี่ลูกมาจากไหนลุงลูกพ่อนี่เหรอ
ไม่ใช่
ลูกติดมา
ลูกติด อันนั้น ออกมาจากเขา มัน มาพร้อมกับแม่
ครับ
แล้วอันนี้เพิ่งมาได้ 2 เดือนแล้วมั้งเนี่ย
ครับ โอ้ไฟนี่มันช่วยได้จริงๆนะตรงนี้ไม่มียุงเลย
ไม่มียุง
ตัวเมื่อกี้ที่มันมีเพิ่งเปิด
เพิ่งเปิด
เออนี่เนี่ยไอ้พวกลำๆเนี่ยมันถึงเดือนเนี่ย
โอ้2 เดือนแล้วเนี่ย
โอ้ลำดีจังเลย
ได้2 เดือนแล้วเนี่ย
ตัวเมียหมด
ตัวผู้หมด
อ้าวแสดงว่านี่ก็ปล่อยให้เกษตรกรมาทำพ่อพันธุ์ต่อสิ
ครับ
โอ้
มีตัวเมียอยู่ตัวเดียว
โอ้โห
นั่นกำลังเกานะเพิ่งทำพยาธิไปเมื่อวันที่
โอ้ตัวสวยด้วย
4
ทำพยาธิอะไรครับลุง
ไอพยาธิไอ
แบบลำไส้นี่เหรอ
ครับ
โอ้
ไอโวเมก
ไอโวแมกเอฟพัท
ครับ
ผิวหนังก็สิทางนั้นน่ะ
ผิวหนัง
เอ้าลำไส้ทำไหมยัง
ลำไส้ยัง
โอ้
เมื่อเดือนที่แล้วกอก
อืม
กอกทั้งหมดเลย
ครับ
แล้วก็มาเดือนนี้ก็ทำไอ้นี่ไม่ทำอยู่ตัวหนึ่ง
ครับลุงก็ให้กินหญ้าแห้งหญ้าสด แล้วก็ปล่อยในสวนยางเรามั่ง
ครับ
อืม
กระถินบ้าง
กระถินมั่ง
มีเวลาไปเอาหญ้าก็
ตัดกระถินใส่รถมา
ตัดกระถินใส่รถมาด้วย
กลางคืนได้เฝ้าได้ดูมันไหมอย่างเงี้ยหรือว่าปล่อย
มีคนงาน
โอ้มี
คนงานมากรีดยาง
โอ้มีคนงานมากรีดยางดูแลให้ โอ้ดีดีดี50 ไร่พูดง่ายๆว่ารายได้อยากกรีดสวนยางมั่งเลี้ยงแพะมั่งก็อยู่ได้นะลุงนะสบายเลยเนี่ย
ครับ
ถือว่าเป็นอาชีพน่าสนใจ โอ้ผมนึกว่าแถวนครพนมนี่จะไม่ค่อยมีคนเลี้ยง
เดี๋ยวนี้เขากำลังเริ่ม
เริ่มเลี้ยงเยอะนะ นี่ขยายพันธุ์ไวนะเนี่ยออกมาตัวเล็กตัวน้อยเกลื่อนเลย
นั่นตัวติดพ่อพันธุ์นั่นตัวนั้นสงสัยจะออก
ใกล้แล้ว
เดี๋ยวนี้ใกล้
นมลงแล้วใกล้แล้ว
ครับ
อือหือ
สงสัยว่าไอ้ตัวนี้จะผสม
ครับอ๋อ
สงสัยว่าไอ้ตัวนี้จะผสมแต่อันนั้นเขามามันผสมมาจากโน่นแล้ว
ทับกับพ่อนี่แหละ อ๋อครับครับ
ที่ว่าจะไอ้ตัวนี้จะผสม เพราะว่ามันเพิ่งได้ไอ้พวกคลอดได้2 เดือน
อืม
ไอ้ตัวนี้ยังไม่คลอดเนี่ยแสดงว่าไอ้เนี่ยแหละผสม
ครับ นี่หญ้าแห้งผมเห็นเป็นหญ้าอะไร
ไอ้นี่ฟางครับ
ฟางข้าวนี่นะ
ครับ
อ๋อ
ฟาง
กินดีไหม
มันก็กินเคี้ยวไป
กินไปเรื่อยๆพูดง่ายๆนะ
ให้มันเคี้ยวเอี้ยงไง
ครับสมบูรณ์ลุง ไอ้ลูกมันเนี่ยปุ๊บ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 เลยนะ
กำลัง
นี่
กินอาหารนั่น
กำลังกินอาหาร มีอะไรบ้างพิเศษที่นี่ให้อาหารอะไรบ้าง
ผมมีอาหารไอ้วัวนม
ครับ
แล้วก็มีผิวถั่วเหลือง
อ๋อ
แล้วก็มีลำ
ครับ มันถึงได้อ้วนอย่างนี้นะลุงเนาะ
ครับ
และสายพันธุ์มันดีด้วยนี่
ตามที่เขาบอกนะว่าเขาเอาพ่อลอยเข้าผสม
ใช่ครับ
ที่
ดูรูปร่างมาแล้วน่าจะประมาณนั้นเลยเนี่ย
ครับ
ดูดิ
เขาว่าปล่อยพ่อลอยเข้า
โอ้โห
แต่อันนั้น ไม่ค่อยโตเพราะ
เหรอ
คนเลี้ยงเขาเลี้ยงไม่เป็นแล้วก็มาขายคืนไง
อ๋อ
มาขายคืนเขาก็
คือซื้อลุงไปแล้วตอนแรก
ไม่ใช่ เขาซื้อจากภูริฟาร์มไป
อ๋อครับ
แล้วก็
เอามาคืน
เอามาคืนภูริฟาร์ม
แล้วก็ทางนู้นขายมาให้ลุงต่อ
พอดีผมไปเห็นผมลูกมันก็พอดูได้
ก็เลยซื้อมา
ก็เลยซื้อมา
ครับโอเค
7แม่นี่ 56,000
ครับ
เขาเอาค่ารถ1,000ก็เป็น57,000
ตั้งแต่เอามาอยู่ด้วยก็ไม่ป่วยไม่อะไรหรอกมีที่ตายที่บอกไปนั่นแหละนะ
ครับ ครับครับมาตายครั้งแรกนั่นแหละ
นี่ผมได้กลิ่นควันไฟแสดงว่าลุงก็ก่อไฟเหมือนกัน
ผมก่อไล่ยุงตอนกลางวัน
ครับโอ้กลางวันยุงเยอะ
ครับ
สวนยางเนาะ ถือว่าน่าสนใจเนี่ยลูกเล็กเด็กแดงเพียบเลย
มันก็มีบ้างแหละยุงตอนนี้ก็มีแต่มัน
นะ แต่เวลาเราปล่อยไปอย่างเงี้ยไปเดินในสวนยางเนี่ยเต็มไปหมดเนี่ยมันขึ้นมาเองไหมลุงกลับมาเองไหม
ขึ้นเอง
กลับมาเองเลย
ครับบางวันก็2 ชั่วโมง บางวันก็ชั่วโมงครึ่งขึ้นแล้ว
อ๋อ แล้วแต่จะหิว
ครับแล้วแต่มัน
แล้วแต่จะหิว
ครับ
คือพูดง่ายๆฝนตกขึ้นมาเลย
ฝนตก ผมไม่ปล่อยเลย
อ๋อฝนตกไม่ปล่อยเลย
ครับ
แสดงว่าช่วงหน้าฝนก็คืออยู่บนโรงเรือนนี่แหละ
ครับ ผมจะทำนี่นี่ อันนั้นก็ ไม้มีแล้ว
ก็จะเอาขึ้นมาขึ้นนี่เลย
ก็จะเอามาขึ้นนี่ไง
ครับครับ
แล้วต่อไปผม จะทำตัวนี้นี่ทำตัวนี้เป็นมาตรฐานหน่อยจะใช้
โอ้ ที่ลุงขึ้นเสาขึ้นอะไรไว้นี่นะ
ครับจะใช้ไม้ที่นี่
จะต่อไปนี่ ครับ
พื้นเป็นพื้น
โอ้โหพื้นที่เยอะพื้นที่เยอะจากคอกวัวคอกหมู
จากคอกหมู
จากคอกหมูนู่นดูมันกินหญ้ากินฟางแห้งหน่อย
ครับ
เนี่ยไม่ใช่ว่าไม่กินนะฟางแห้งฟางกินหมด
กิน
โอ้โห เอา
บ้างหล่นทิ้งบ้าง
ถือว่าน่าสนใจถือว่าน่าสนใจ
มัน
มัน
ผมชอบเลี้ยงอยู่แล้วสัตว์เนี่ย
ชอบเลี้ยงอยู่แล้ว
ผมชอบอยู่แล้ว
มากครับนี่
หญ้าหวาน
ควันขโมงโฉงเฉงเลยนะครับผมนะ ที่คอกแฟลุงมายืนมาใหม่ก็ไล่ยุงครับ โอ้อยู่ในสวน ควันไฟในช่วยได้นะครับผมนะแต่ไม่ต้องก่อเยอะนะครับก่อเอาควันตอนเย็นแล้วก็หยุดนะครับ ในป่าในสวนนี่ยุงมันเยอะนะครับ ยุงลายเยอะถ้ามีควันไฟหน่อยก็นิดหน่อยก็พอแล้วนะ ประมาณนี้นะครับผมนะโอ้โห ฟิวมากๆ50 ไร่ในสวนยางพารานู่น อีกโรงเรือนหนึ่ง ถือว่าน่าสนใจสำหรับพี่น้องเกษตรกรนะเนี่ย ไม่ได้อะไรมากมายเลยครับผมง่ายๆเลยหลายๆท่านบอกโอ้โห โรงเรือนแพะจะทำยังไงดีนะประมาณนี้เลยนะครับ สำหรับท่านที่กำลังมองหาอาชีพอยู่นะ ง่ายๆสบายๆครับที่นี่ ฮะ
สุกไม่ควันเลยเล่า
โอเค โอเคพอแล้ว
เดี๋ยวลูกเดียว
ลูกนิดเดียวแค่นั้นแหละ ประมาณนี้จบแล้วไม่ต้องใส่แล้วควัน พอแล้ว หนีแล้วยุงอ่ะ เหลือเฟืออะไรทีเนี้ย
ต้องเอาข้าวโพดไปกินนะมั้ง
ลุงซื้อเข้ามาก็ข้าวโพดหมักลุง
ฮะ
ซื้อมาแล้วครับข้าวโพดอ๋อ
ไปซื้อไอ้ ต่อจากไอ้ อยู่เขาเอามาขาย
ครับอ๋อ
ข้าวโพดหมักขยำกับไอ้ ผิวถั่วเหลืองหน่อยนึง
ครับอ่ะลอง
ดีกว่า เพราะว่าเขาเคยกินอยู่อย่างนั้นอยู่นู่น
ลุงกำลังขยายลงให้มันออกเข้าออกง่าย
ไอ้อยากรู้ว่าเขากินเคยกินยังไง
ทีมงานเรา
หญ้าส่วนน้อยส่วนมากข้าวโพดหมักกับผิวถั่วเหลือง
ยุงหายหมดทีเนี้ย
ให้เขาก็ได้
ยุงหายหมดโอ้รางอาหารไว้ฝั่งนู้น
ครับ
เอาขึ้นนิ้วลงลุง
เอาขึ้น
เออขึ้นหน่อย
ขึ้น
โอเค
หัวมันงัด
ครับ ตัวนี้ช่องนี้ไม่มีปัญหาไหมห้องเนี้ย
อะไรพอแล้ว
โอเค ห้องนี้พอแล้ว
ไอ้ตอนเข้าไอ้ตอนออกไว้เท่าไหร่ตอนเข้านี่กลัวมีปัญหา
นี่เอามาใหม่ยังไม่เอารวมฝูงนะแยกไว้ต่างหากเลยนะครับ ตอนแรกไม่ยุงนะพอเจอไฟเข้าไปหายหมด ประมาณนี้นะครับผม
ตัวนั้นมันเป็นอะไร
น้ำท่าสมบูรณ์
กิ้งกัดบนหัวไฟจากกันยุง
ใช่
แต่ตอน
พออยู่ตัวแล้วก็ไม่มีนะพออยู่ตัวแล้วก็ไม่มีนะ ถือว่าโอเคนะเลี้ยงน้ำกิน
นี่อยู่น้ำเปล่ามันเคยยอดทุยืนหัว
ดูที่ว่าเดี๋ยวลุงให้เอาน้ำเข้าไปข้างในให้ ถือว่าโอเค อ่ะ ประมาณนี้นะครับผมนะ